ไม่เพียงแต่หมดยุค cheap money หรือเงินราคาถูกนะครับ แต่เราเข้าสู่ยุคของเงินแพง ที่ดูแล้วน่าจะยืดเยื้อไปอีกหลายไตรมาสเลย อัตราผลตอบแทนของหุ้นกู้หรือเรียกว่าต้นทุนการออกหุ้นกู้ของบริษัทผู้ออกเนี่ยก็ปรับขึ้นสูงขึ้นตลอดทั้งปี
สวัสดีครับ ประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนสัปดาห์นี้จะไปวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ต้นทุนดอกเบี้ยที่ขยับพุ่งขึ้นนะครับ และมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อไปอีกหลายไตรมาส โดยต้องจับตากลุ่ม High Yield ที่จะ roll over หุ้นกู้ครบกำหนดในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ ที่มีวงเงินกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งประมาณกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทอยู่ใน sector อสังหาริมทรัพย์วันนี้ไปร่วมพูดคุยกับคุณสงวนจุงสกุล ผู้บริหารฝ่ายธุรกิจสายงานตลาดเงินตลาดทุนจากธนาคารกรุงไทยครับ สวัสดีครับพี่สงวนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากจะชวนพี่สงวนมาพูดคุยกันในแง่ของต้นทุนดอกเบี้ยหุ้นกู้ ในช่วงที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นสัญญาณที่บอนด์ยิวมันกระชากขึ้นมา ก็น่าจะทำให้การออกใหม่ของหุ้นกู้ในช่วงที่เหลือของปีน่าจะมีต้นทุนที่แพงขึ้น อยากให้พี่สงวนช่วยราวอัพให้นิดนึงครับว่าต้นทุนหุ้นกู้แต่ละเรตติ้งตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเรียนว่าไม่เพียงแต่หมดยุค cheap money หรือเงินราคาถูกนะครับ แต่เราเข้าสู่ยุคของเงินแพงที่ดูแล้วน่าจะยืดเยื้อไปอีกหลายไตรมาสเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออัปเดตระดับอัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นกู้สกุลเงินบาทในประเทศนะครับ อ้างอิงจากข้อมูลของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับ ถ้าเอาตัวเลขล่าสุดนะครับ คือสัก สิบ ตุลานี่เลยนะครับ เทียบกับสักกลางปีแล้วกันประมาณ สาม เดือนกว่าๆเนี่ย หุ้นกู้อายุสัก สาม ปีนี่นะฮะ Credit Rating Triple A หรือ A สาม ตัวนี่นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองสอง นะครับ หรือปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงกลางปีประมาณ สี่สิบแปด basis point ถ้าเป็น rating Single A ลบนะฮะ จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม หรือก็ปรับเพิ่มขึ้นจากกลางปีเหมือนกันประมาณสัก สี่สิบสี่ basis point แล้วก็ถ้าเป็น rating Triple B บวก อายุ สาม ปี ซึ่งน่าจะเป็น rating ที่อยู่ในมือของนักลงทุนบุคคลธรรมดามากที่สุดนะฮะ อัตราผลตอบแทนประมาณสัก สี่ครึ่ง หรือปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงกลางปีประมาณ สามสิบหก basis point และภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอัตราผลตอบแทนของหุ้นกู้หรือเรียกว่าต้นทุนการออกหุ้นกู้ของบริษัทผู้ออกเนี่ยก็ปรับขึ้นสูงขึ้นตลอดทั้งปี ปัจจัยที่น่าจะต้องพูดถึงก็คือการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติ ซึ่งปัจจุบันมาอยู่ที่ สองครึ่ง แล้วก็มีความชัดเจนมากแล้วนะครับว่าวงจรการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติของบ้านเรานี้น่าจะสิ้นสุดลง ต้นทุนหุ้นกู้อายุสั้นๆไปจนถึงไม่เกิน สาม ปีนะครับ พวก หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ นิ่งๆนี่แหละนะ ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลงไปอีกหลายไตรมาส แต่สำหรับถ้าเป็นอายุสัก ห้า ปี สิบ ปี อันนี้ต้องพิจารณาประกอบกับสภาวะตลาดพันธบัตรของทั้งในสหรัฐและของไทยประกอบไปด้วยครับ
มาดูในแง่ของสัญญาณภาคธุรกิจเอกชนในการระดมทุน เราเริ่มเห็นสัญญาณในการยกเลิกการขายหุ้นกู้หรือว่าแผนการระดมทุนไหมครับ ทั้งในแง่ของธุรกิจรายใหญ่หรือว่าธุรกิจรายเล็กๆ พวกนี้ยังขายยากไหมครับ
สำหรับการออกหุ้นกู้บริษัทก็ยังมีความต้องการออกหุ้นกู้ไปตามปกตินะครับ ไม่ว่าด้วยเหตุผลเรื่องการ roll over มาชำระคืนหุ้นกู้รุ่นเก่าที่ครบกำหนดไถ่ถอน หรือว่าด้วยวัตถุประสงค์อื่นก็ตามนะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่ต้นทุนเงินทุนมันแพงขึ้นอย่างยืดเยื้อเนี่ยมันทำให้ไปกระทบความสามารถในการทำกำไร แล้วก็มันกระทบกับความเชื่อมั่นในหลายๆมุมด้วยนะครับส่วนเรื่องของการขายไม่หมดนะครับ หรือขายได้น้อยกว่าที่ตั้งใจไว้ หรือแม้กระทั่งการเลื่อนการขายหุ้นกู้ หรือยกเลิกแผนการขายหุ้นกู้เนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าอันนี้อยากให้นักลงทุนเนี่ยอย่าไปตื่นตระหนกนะฮะ แต่ให้มองเป็นเรื่องปกติตามสภาพตลาดทุนทั่วๆไป ซึ่งก็มีการเลื่อนตามปกติอยู่แล้วนะครับ คือบริษัทที่มีการบริหารจัดการสภาพคล่องที่ดีนะฮะ ปกติแล้วเขาก็จะไม่ได้พึ่งพาแหล่งเงินทุนแต่เพียงตลาดหุ้นกู้อย่างเดียวนะครับ เขาก็จะมีแหล่งอื่นๆด้วย เช่นสถาบันการเงิน เงินกู้กรรมการอะไรต่างๆเนี่ยนะ เรียงลำดับจากต้นทุนที่ถูกสุดไปถึงแพงสุดต่างๆเนี่ย การขายหุ้นกู้ไม่ครบกำหนดหรือต้องเลื่อนก็ไม่น่าจะถึงกับทำให้บริษัทเนี่ยขาดสภาพคล่องจนกระทั่งไม่สามารถชำระหนี้คืนได้นะครับ แต่เขาก็อาจจะไปหาแหล่งเงินทุนอื่นๆ ซึ่งอาจจะแพงกว่าก็ทำให้บริษัทผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยมีอำนาจต่อรองที่ลดลงถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลาอื่นๆที่ผ่านมาในสมัยที่การออกหุ้นกู้นี้ต้นทุนมันถูกกว่านี้มากครับ
จะมีหุ้นกู้ครบดิวในช่วงไตรมาสสุดท้ายประมาณวงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้าน ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยครับที่เป็นกลุ่ม High Yield โดยเฉพาะในกลุ่มอสังหาที่มีมูลค่าประมาณหมื่นกว่าล้านตรงนี้มีความน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนไหมครับ
หุ้นกู้เราต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเป็น investment grade นะครับ ซึ่งทราบกันอยู่ แม้จะมีความฝืดเคืองมากขึ้น จ่ายแพงขึ้น แต่ว่าบริษัทเหล่านี้เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณว่าจะมีปัญหาในเชิงระบบของตัว credit flow นะครับ เพราะบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแหล่งเงินทุนที่หลากหลายอย่างที่เรียนไปนะครับ รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินต่างๆอยู่แล้ว แล้วก็มีความยืดหยุ่นคืองบดุลเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า สามารถรองรับแรงกระแทกจากปัจจัยลบต่างๆได้ดีกว่า แต่กลุ่มที่สองที่เป็น High Yield นี่ครับต้องดูลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่างบดุลเนี่ยรองรับแรงกระแทกได้น้อยกว่า แม้ว่าจะมีบรรษัทภิบาลที่ดีนะครับ มีการบริหารจัดการที่ดี มีความรอบคอบ มีความซื่อสัตย์ต่างๆนะครับแต่เนื่องจากว่าความสามารถในการรองรับแรงกระแทกน้อยกว่านะครับ บริษัทผู้ออกเนี่ยมีความจำเป็นต้องแสดงให้ตลาดทุนนี้เห็นถึงความระมัดระวังรอบคอบเผื่อขาดอย่างยิ่งนะครับ รวมทั้งมีการสื่อสารกับ stakeholder กับตลาดทุน แล้วก็มีความสามารถในการจัดการกับข่าวลือต่างๆ ที่พุ่งเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งต้องอย่าลืมเลยนะครับว่าตลาดหุ้นกู้นี่เป็น Public Market นะครับ ไม่เหมือนแบงก์ แบงก์นี่เป็น private market เวลาลูกหนี้สินเชื่อนี่มีปัญหาเนี่ยเราก็ปิดห้องประชุมแล้วก็คุยกันแล้วก็ให้มันจบในนั้น แต่ว่าถ้าเป็น public market ยิ่งเราอยู่ในยุคโซเชียลมีเดียด้วยเนี่ยข่าวต่างๆที่บริษัทดำเนินการแล้วไม่ราบรื่นเนี่ยมันอาจจะขยายลุกลามแล้วก็บริหารจัดการได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมีความระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งตัวบริษัทกลุ่มอสังหานี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีรายบาง sector อย่างเช่นอสังหา แล้วก็พวก consumer finance หรือ leasing นะครับ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความอ่อนไหวต่อต้นทุนเงินกู้มากกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ แล้วจากข้อมูลของ
ครับ
Tris Rating ในปีนี้ที่มีการ downgrade ที่มีการปรับลดแนวโน้มจาก stable เป็น negative outlook เนี่ยในกลุ่มบริษัทนั้นเนี่ยก็มีบริษัทอสังหาอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยบริษัทจำเป็นจะต้องมีการพิจารณาลดการพึ่งพาหนี้หรือไม่นะครับหรือพิจารณาลดรักษา debt to equity ratio ให้อยู่ในระดับต่ำหันไปพึ่งพาเงินทุนในส่วนของผู้ถือหุ้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะยืดเยื้อยาวนานไปอีกนานแค่ไหนครับ
ภาวะตลาดช่วงนี้ก็กำลังปั่นป่วน ถูกซ้ำเติมปัจจัยกระทบใหม่จากภาวะสงครามอิสราเอลและฮามาส ประเมินว่า supply demand ในตลาดในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือว่ายาวไปจนถึงปีหน้าทิศทางจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมประเมินว่าผลกระทบจากภาวะสงครามไม่ไม่ได้มากนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยบรรยากาศสงครามเนี่ยถ้าหากขยายตัวแล้วมีผลทำให้ราคาน้ำมันราคาพลังงานมันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไปกดดันค่าเงินบาท
ครับ
ไปกดดันทำให้ยิวของพันธบัตรรัฐบาลไทยนี่ปรับตัวสูงขึ้น และมันก็อ้อมกลับไปส่งผลทำให้ต้นทุนการออกหุ้นกู้มันแพงขึ้นอีก
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สงวนมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ฝากติดตามรายการประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนได้ทุกวันจันทร์ เวลา สองทุ่มทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ